พี่วอกดอะไรอยู่ พี่วอกดอะไรอยู่
กดอะไรครับ
เมื่อกี้กดอะไร
อ๋อกดไหลกดไหลย้อน
ฮะ
กดไหลย้อน
อ่ะได้นะ
ไม่คุยกับ
อย่าปล่อยเซอร์
เอามันออกไป
หิวข้าวไงไม่ได้กินข้าวยังไม่กินข้าว
เอามันออกไปเลยได้ปะโมโหวะ
กดไหลไงกดไหลย้อน
มาแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
เธอคือทุกคนตอนนี้ร้อนมากเลยพี่อ่านเดินเข้ามามา
ไม่เอา
ทำไมเป็นไรอ่ะดูหน้าดิดูหน้าด้วยดิ
ไม่แล้วพี่โซคือแบบคล้ายๆ feel แบบเพิ่งอาบน้ำมา
เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ลองกดลองกดลองกด
ลองเลื่อนเลื่อนไปอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ปะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
โอเคปะ
เอาอันนี้เอาอันนี้
เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีก
ซุปเปอร์มา
ไอ้ดี
เออ
เฮ้ยสวยนะอันนี้สวยเออ
อันนี้ดี
น่า
เฮ้ยอันนี้พี่โซเนียนขึ้นเลยอะ
เนียนขึ้นปะ
เนี่ยขึ้นเลย
จริงเหรอ
กดเลย
เหงื่อเหงื่อมาก
ชุ่ม
ตอนนี้เหงื่อ
ชุ่ม
เหมือนเล่นสงกรานต์อ๋อเพราะมันเป็นวันหยุดสงกรานต์ไงมันเกิดเฮ้ยวันนี้เป็นวันหยุดสงกรานต์แกไปเล่นสงกรานต์กันปะ
ใช่ จริงปะ
ใช่วันที่4ไง
แต่ผมว่าพี่เล่นมาก่อนแล้วนะ